สวัสดีค่ะ อาหารเย็นก็เสร็จแล้วนะคะ วันนี้เรามีเมนูต้มขาหมูคากิค่ะ ซึ่งเราก็ได้ล้างอย่างดีอย่างสะอาดนะคะ และเราก็ต้ม นานพอสมควรนะคะ ถึงจะเปื่อยดีแบบนี้นะคะ นี่คือเมนูเย็นของเราวันนี้ค่ะ ก็อันนี้จะเป็น น้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ อันนี้นะคะเราใช้ตำค่ะ เราใช้ตำนะคะ เราจะกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ และก็เป็นขาหมูคากิค่ะ นี่นะคะ เปื่อยๆนะคะ นี่ค่ะ เปื่อยๆตามนี้นะคะ นี่คากินะคะ ซึ่งเป็นปลายขาหมูนะคะ เป็นปลายค่ะ แต่น้ำซุปเราก็สามารถซดได้ร้อนๆนะคะ น้ำซุป เปื่อยมากค่ะ วันนี้เราก็มีผักสดนะคะ แล้วก็มีข้าวสวยร้อนๆหนึ่งถ้วยนะคะ นี่ค่ะ ข้าวสวยหอมๆวันอร่อยอร่อยค่ะ ก็เป็นเมนูที่เราได้ คิดและอยากจะหาซื้อมานานพอดีเราไปเจอมานะคะ แล้วก็ ราคาก็ไม่แพงนะคะ <coughs> เป็นขาหมูคากิค่ะ ปลายเท้านะคะ ตรงปลายเท้าหมูนะคะ ตรงนี้นะคะ แต่เราได้ทำความสะอาดอย่างดีค่ะ น้ำซุป เราก็สามารถซดได้ร้อนๆนะคะ น้ำซุปค่ะนี่ค่ะ นี่คือน้ำซุปของเรานะคะ รสชาติกลมกล่อมค่ะ อร่อย แล้วเราก็สามารถที่จะจิ้มกับ น้ำจิ้มซีฟู้ดของเรานี่ค่ะ น้ำจิ้มซีฟู้ดเราใช้ตำนะคะนี่จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ เราใช้ตำโป๊กๆนะคะ น้ำจิ้มซีฟู้ด และก็นี่คือหน้าตาของ ต้มขาหมูคากิค่ะ น้ำใสของเรานะคะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ นี่ค่ะ ตามนี้นะคะ เป็นยังไงบ้างคะ น้ำลายไหลแล้วสินะคะ ใครอยากกินก็ลองไปหาทำดูนะคะ ง่ายๆ อาหาร เย็นค่ะ อาหารเย็นมื้อนี้นะคะ แล้วก็มีผักสดแกล้มนะคะ จิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดก็ได้นะคะ ก็ตามนี้นะคะ อาหารเย็นง่ายๆของเราวันนี้ค่ะ โอเคนะคะ คลิปนี้ก็หวังว่า ทุกท่าน คงจะ ถูกใจนะคะคากิค่ะต้มคากิค่ะ เปื่อยๆนะคะนี่ค่ะเราไม่ได้สับนะคะพอเราสับไม่ได้ค่ะมันใหญ่กระดูกใหญ่สับไม่ได้เราก็ต้มทั้งขาเลยค่ะแล้วเราก็ออกมาเปื่อยอย่างนี้นะคะนี่ค่ะเปื่อยเรียบร้อย หน้าตาเราก็จะจิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนี่แหละค่ะ เป็นมื้อเย็นของเรานะคะเป็นมื้อเย็นของวันนี้นะคะแล้วก็มีผักสดจิ้มค่ะแล้วก็มีข้าวสวยหอม ร้อนๆค่ะข้าวหอมร้อนๆสวยงามมากข้าว นะคะราคาก็ไม่แพงค่ะข้าวก็ ไม่แพงมากนะคะ คากิก็ราคาไม่แพงนะคะถูกๆค่ะ เราไปเจอมานะคะก็หาซื้อไม่ได้ง่ายๆนะคะคากิ ขาหมูนี่หาซื้อยากค่ะ บังเอิญคริสต์มาสเขามีขายนะคะ เราก็เลยได้มา1แพ็คค่ะ ก็ตามนี้นะคะ เราไม่กลัวอ้วนนะคะเพราะว่าเรานานๆเราจะกินสักครั้งหนึ่ง เราจะไม่กินบ่อยนะคะ เราจะกินนานๆสักครั้ง ค่ะโอเคนะคะคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะขอบคุณทุกท่านสุขภาพแข็งแรงค่ะ